สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปลากหมึกกันที่แสมสาร โดยไปกับไต่อุ๊กแสมสารฟิชชิ่ง การลากหมึกที่นี่นั้น เขาจะลากกันเฉพาะช่วงเดือนแรมนะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆก็คือคืนที่สว่าง ค่าเรือที่เราเหมามานั้น ราคา หนึ่งพัน บาท ใช้ระยะเวลาในการลาก สาม ชั่วโมง โดยหมึกที่ลากได้ทั้งหมดนั้น เขาจะให้เรากลับไปเลยนะครับ สำหรับผมผมถือว่าคุ้มมากครับ ถูกกว่าเราไปซื้อซาซิมิกินเองอีก และนี่ก็คือการลากหมึกครับ ไปรับชมเรื่องราวการเดินทางของเราได้เลยครับ ไปเลยครับ แล้วเราก็มาถึงตลาดแสมสารกันครับ ตรงลานจอดรถด้านหลังตลาด จะมีทางเดินลงไปหาดเจษฎาอยู่ เราต้องเดินลงไปทางนี้นะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือ
สุดท้ายก็กลับมาที่หาดเจษฎาอย่างเดิม นั่นนะครับไต่อุ๊ก ก็ต่อเราอยู่ตรงนู้นแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเหมือน อวนปูนะ ที่เก็บอวนปู นี่ก็เรือของ ไต่อุ๊กเรานั่นเอง
และนี่คือเรือที่เราจะนำไปลากหมึกนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีคันอยู่สองอัน เอาไว้ผูกเอ็นสำหรับลากหมึกนะครับ
ขึ้นเลยปะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ อันนี้ไต่อุ๊กนะครับ
ลาก
วันนี้เป็นไงพี่น้ำไม่ใสเหรอหรือยังไง หรือแปลก
ยังไง แปลกๆอ่ะมันไม่จะหมึกไม่มีตัว
ๆเออไม่ได้เลยใช่ไหมวันนี้
ตอนตอนช่วงปลาลูกค้าไปตกไม่ได้ครับแห้ว
ผมจองไว้ไง ผมสั่งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวได้รอบนี้อย่างเดียวเลย
นั่นแหละล่า
น้องงงเลย
ล่าเพราะล่าเปอร์เซ็นต์มันก็ยังอย่างเมื่อวานอ่ะก็เมื่อวานเขาก็ทำหลุดไปแบบหนวดขาวสองตัวก็
อืม
ตัวสวยเหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ้มี
อืม
ก็ก็ได้เจ็ดตัว
แมงกะพรุนด้วยพ่อแมงกะพรุนเต็มเลย
อืม ไอ้อย่างนี้ไม่คันเนี่ย
งั้นก็ เมื่อวานก็ได้หกเจ็ดตัวเจ็ดตัวแปดตัว
แมงกะพรุนเต็มเลย
อืม ครับคุณ
มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ในกล้อง
กล้องไม่ได้เอาซิ่งนะครับไม่ได้จุ่ม
โอ้ยเสียดาย
อืม
เมื่อเลยเห็นชัดเลย
อืม
อ่าฮะตอนนี้ยังยังน้ำยังไม่ใสมากถ้าใสมากมันจะเห็นชัดแบบนี้
เหรอ
อืม
ตรงไอ้ช่วงชายฝั่งอ่ะมันจะเป็นสีสีแดง
อ๋อมันจะเห็นชัดเลยใช่ไหมอืมอืมอืม
แต่ข้างนอกก็ออกเขียวๆนัวๆหน่อยครับผม
ปกปกตินี่ลาก ลากหมึกเนี่ย เขาทำกันมานานยังพี่
ได้ทำมานานแล้วครับ แต่ว่าไอ้แต่ว่าที่รับแขกไม่มีใครทำหนู
อ๋อ
สายมันจะมีกุ้งสี่ตัว
อืม
ก็มัดกุ้งไว้ ตัวห่างกันประมาณสามวา
เออ
แล้วช่วงคืบของกุ้งระหว่างเส้นสายเมนก็ประมาณหนึ่งคืบถ้ายาวไปมันก็จะพันเป็นเกลียวได้ถ้าคืบนึงก็กำลังดี
อืม อ๋อแล้วเราก็ต้องไปช้าๆค่อยๆลากไป
ใช่แล้วก็ไปวิ่งเงี้ยแต่ช้ากว่านี้หน่อยนิดนึงแต่ว่าก็อยู่ที่เราวิ่งตามลมหรือวิ่งสวนลม
อ๋อ อืม
ถ้าวิ่งสวนลมเราก็ได้เครื่องหน่อยครับ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
ก็ประมาณ
อันนี้ก็คือ
แต่รอบรอบเรือก็หยุดอ่าก็ถือว่าอย่างลูกค้าสั่งใช่ไหมสั่งก็ถือสายเดียวถ้ามันกินก็ดึกๆก็บอกผมแค่นั้นเองสารตะกั่วขึ้นมาถือตะกั่วไว้มีมีแบบถือว่ามีสิทธิ์แค่ถือตะกั่วเดียวไม่มีสิทธิ์ที่จะถือหมึกอ่ะ
การลาก
โอเค
อ่า
ไม่ถ้าเกิดให้ถือหมึกปุ๊บแล้วเราจะไม่ได้โยนอันต่อไปเพราะไอ้นี่เนี่ยถ้าเกิดเก็บไม่ดีมันพันไง
อืมอืมโอเคโอเคบอกพี่แล้วกันบอกพี่แล้วกัน
อ่า
แต่แบบล่านี่คือ ไม้ตายสุดท้ายแล้ว
ได้ง่ายสุดใช่ไหมแบบลาก
ได้มันไปง่ายสุดแล้วก็มันก็แต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาอย่างช่วงเดือนหงายใช่ไหมถึงจะลากได้
อ่า
ถ้าลากถ้าลากลากเดินมืดอะมันก็ได้ได้แค่ช่วงหัวค่ำ
อ๋อ
มันก็ได้แค่แบบช่วงอย่างเงี้ยหกโมงถึงทุ่มไม่เกินทุ่มครึ่งหลังจากนั้นก็ไม่กินแล้วถ้าเดินมืดนะแต่ถ้าเดินหงายก็ยังต่อไปยอดไปได้
อ่า
อ๋อก็นานกว่าเดิม
อาจ อ่ามันก็นานกว่าเดิม ก็เดินหงายก็ยิ่งนะยิ่งดึกขึ้นก็เริ่มขึ้นมากินลูกปลากินอะไรเพราะมันมองเห็นมันสว่างปลามันก็ว่ายลูกปลาว่ายผิวน้ำปกติปลาจะไม่ว่ายกลางคืนไงลูกปลาเดินหงายลูกปลามันก็แบบตามมาจักรเวลาลูกปลาก็รู้ว่าไอ้แสงอะไรมันสว่างจัง
อ๋อ
ยังนี่ทำไมยังไม่มืดมันก็เลยออกมาหาอะไรกินอะไรประมาณนั้น แล้วมันมันก็แบบมันก็การเคลื่อนไหวมันก็ช้าขึ้นเพราะว่ามันก็มันก็ไม่กล้าไปเร็วปลาลูกปลาเพราะมันแค่สลัวสลัวพอมองลางๆว่าความมืดที่เอาตื่นนอนมาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อโอเค
ประมาณนั้นเหมือนเหมือนเหมือนกับเราอะแต่มันแค่ แก้กันนิดหน่อยแค่ต่างนิดนึง
คือว่า ดึกๆแล้วคือปลามันไม่ว่ายเราก็เหมือนจำลองว่าปลามันว่ายอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่ครับ
โอ้แสงสวย
โอ้ย นึกว่าคนสวยแสงสวย
อันนี้อ่าช่องเราไม่มีนางเอกนะครับช่องเรามีแต่อุ๋ง อันนี้อุ๋ง อุ๋งช่องเรา
อุ๋งประจำช่อง
<laughs> เนี่ยครับไต่ก็แจ้งเราไว้แล้วว่าวันนี้เสี่ยง
เสียงจะไม่ได้
แต่เราดวงดีเสมอ แห้วตลอด <laughs> นี่นะครับเราก็ถึงเวลา
วิธีวิธี
เตรียมจะลาก
ใช่เราจะลากหมึกแหละพ่อ
อันนี้ก็เรือของเรา
โอข้ามไปตรงนี้
จะนั่งนั่งแต่นั่งซ้ายขวาได้ครับ
คนละฝั่งนะโอเค
ครับผมแล้วก็เอ่อทางนี้ระวังท่อหน่อยแค่นั้นเองผู้ชายนั่งฝั่งนี้ได้ผม
อ๋อ
โอนั่งฝั่งนี้แล้ว
ผมน่าจะโดนท่อ
นั่งแม่พระนั่งขัดสมาธิบนนี้ก็ได้หรือว่านั่งเอียงขาไปข้างนอกครับตูดนั่งตรงนี้กดเอาก้นนั่งตรงนี้ครับ
ผมผม อืม ผมยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ด้วย
โอก็เอาเท้าเหยียบบนนี้
โอเคโอเค เดี๋ยวเราก็เตรียมจะลากหมึกกันนะ
ระวังขาโอ้นั่งขัดสมาธิขึ้นไปเดี๋ยวไปโดนท่อ เรียบร้อย
อ่ายกถืออย่างเงี้ยแล้วก็โศกโศกด้านซ้ายไอ้โศกขวาโศกโศกซ้ายไปขวาจับห่วงเงี้ย ตาหมึกจะกินมันจะกินอย่างสมมติตึงอยู่ใช่ไหมแล้วพับอยู่อย่างเงี้ย ความตึงอยู่เนี้ยแล้วก็ลายหมึกกินมันดึบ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 แค่นี้เอง
อ่าฮะ
ก็แสดงว่าใช่แล้วใช่ไหม
แล้ว อ่าใช่แล้วก็ถ้ามันกินดึบดึบเราไม่ต้องกระตุกแค่เราสาวมันกินดึบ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 เงี้ยเราก็สาวมาเงี้ย สาวสาวสาวจับสายนี้ไว้แค่นี้
อ๋อ
แล้วที่เหลือผมก็จะฟ้าเอง
อ๋อโอเค
อ๋อ
แค่นี้
พี่ก็จะดึงมาแค่ทุ่นเฉย
ใช่
ๆเออแต่อย่างนี้มันก็รู้สึกดีเนอะ มันจะรู้สึกชัดเจนอะ
อันนี้ใส่ไว้กี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ปกติถ้าลากใหม่ๆเขาก็ฝึกกันสามตัวแต่ผมเริ่มมันนี่เจอขั้นโจแล้วอยากได้หมึกให้มากขึ้น
อ่า <laughs>
เลยสี่ตัว สี่ตัว ปล่อยสามสาย ปกติเขาปล่อยสองสายอะไรอย่างนี้
อืมอ่ะแล้วสายที่สามอยู่ไหนอ่ะ
นี่สายสามอยู่เดี๋ยวอยู่ท้ายเรือผมช่วยตก
อ๋อ
แต่ปกติผมนั่งคนเดียวผมนั่งประคองนี่นี่คล้องนี่แล้วก็ดึงเงี้ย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 แค่
อืม
อ๋อ
นี้ครับ
อืมอืม
พอเราไม่จับเราเมื่อยเราก็ปล่อยไว้เราก็ดูมองสายตามองคันอย่างเดียว
อืม
มองคันมองสายเพราะสายมันจะเด้งผิดปกติเลย
อืม อืมอันนี้เราก็ทยอยทยอยปล่อยไปได้เลยเนาะ
อ่า ปลาปลา ไอ้ไอ้กระไอ้ไอ้กระพงดำ
อืม
นู่นน่ะ
อ๋อเออเออเออ
เอาป่ะ
เออเห็นนู่นว่าอยู่
นั่นไงเห็นไหมเห็น
ว่า
ข้างบนเลย
ตัวว่ายอยู่ข้างบนเลย
ไปช้อนทันนะ
เออทำไมมันถึงว่ายอย่างนั้นอ่ะ
มันไม่รู้มันมันมันรู้เป็นไร ช้อนทำแล้วกินอร่อยแต่ตัวไม่ใหญ่มาก
ปล่อย ตะกั่วไปแล้ว ตะกั่วมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับอยู่เนี่ย
ก็คือ
เนี่ยลูกค้าก็เนี่ย แค่นั้น
ครับเราก็คอยกระตุกนี้นะ แต่นานๆทีนะ
ก็แบบเรื่อยๆครับเดี๋ยวร้านจังหวะมันกินมันกินมุดมุดต่อต่อเนื่องเลยกินแบบเราสาวไม่ทันอ่ะกินซ้ายกินขวากินเอาทางนี้ก็กินทางนี้ก็กินอะไรเงี้ย
อ๋อนี่พอได้ก็ดึงใช่
ใช่แต่ตรงนั้นก็สาวตะกั่ว จับตะกั่วไว้แล้วแบบ
แล้วแล้วแล้วมันไม่ลงไปติดข้างล่างเหรอหรือว่า
ไม่ไม่ ไม่มันเป็นรอบที่ผมคำนวณไว้แล้ว
อ๋อ
แต่บางทีเราก็คำนวณพลาดเหมือนกัน
ก็ไปเกี่ยว
ใช่ครับถ้าน้ำมันลงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงกลางคืนเราบางทีเราไม่ได้ดูตาน้ำดูอะไรเราก็วิ่งไปเอ้าหมึกมันกินเลยดำเลยไปเลย
เออ
ก็ไปเจออวนเจออะไรมันธงเงี้ยกลางคืนจะมองต้องสังเกตธง
ครับ นี่เราก็รอเวลากันเนาะ มาแล้วหนึ่ง
ตัวนี้โต ตัวนี้สองร้อยบาท
ตัวนี้เหรอ
ซาซิมินะใช่ไหม
ที่ร้านนะ
ว้าว
อืมได้แล้วครับหนึ่งตัว
ได้แล้วหนึ่งตัว
โอเคครับ
พี่ได้แล้วเลยค่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้ไปไปไป
ดึงเลย
สามสามสาม
ได้แล้วเลย เพราะมันตึ้ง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 เลยค่ะ ได้ตัวที่สองแล้ว
ได้ตัวที่สองแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
นี่ตัวที่สองของเรา
ที่สองครับผม
แต่พี่ก็ยังจับไม่ถูก
นี่ แล้วสิ่งที่เราจองไว้ก็มาแล้วนะครับ อย่างละสองแล้ว
น่ารักมาก
วันนี้ไม่แห้วแล้วนะ
น่ารักมาก
ไต อุ๊กหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม อุ๋ง
ไต่น้องหนึ่งตัว
<laughs>
ดาราฮอลลีวูดหนึ่งตัวแล้วครับ
ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว
นางเอกนางเอกฮอลลีวูดฮอลลีวูดอลังการนะ
ในฮอลลีวูด
เฮ้ยฮอลลีวูด
ช่องช่องผมไม่มีนางเอก
พี่ตาอุ๋ง
ช่องผมมีอุ๋ง มีอุ๋งเป็นนางเอก ขอหน่อย
อ้าว เอาไฟเปล่า
นี่เอานี่ นี่ครับตัวที่สามของเรา
นี่
ไซส์นี้ไอ้นี่ได้ไหม
ฮะ
ช็อตได้ไหมใหญ่ไปปะ
ใหญ่ไปครับ
ไม่ได้ใหญ่ไป
ไม่หมึกล่าสุดมากไม่ได้ช็อตนะครับหมึกตกถึงได้ช็อตได้ช็อต
อืม ไม่แห้วแล้วนะครับ
เป็นช่วงๆได้
อืม โอเคเดี๋ยวเราตกกันต่อ อันนี้เราก็เริ่มลากกันแล้วนะครับ แต่ว่าเปิดจ้าไม่ได้แสบตานะ
อันนี้ไงซอฟต์หน่อย
อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันเลยดีกว่า ก็เป็นการขับเรือดึงถ่ายไปด้วยนั่นแหละ โอเคครับ ได้อีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวเล็กนะครับ อ๋อตัว
เออ
ตัวนี้ตัวน้อยเดียว
ใช่
อืม ตอนนี้เราก็กำลังลากอยู่ลากมาได้พักหนึ่งแล้วเพิ่งได้ตัวเดียว
ใช่ ใช่
อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ ตกกันต่อรอลุ้นกันต่อไป
ใช่
ตอนนี้ก็ สี่หน่วย
สี่หน่วย
สี่หน่วย เอาแค่ไม่แห้วก็พอแล้วครับ นะ
<laughs> ใช่
เรามาถ่ายวิธีดู
เราจะไม่คาดหวังเพราะเราจะไม่ผิดหวัง
ใช่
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 ถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง
พอดีว่าทำใจแล้วไงโทรจองไว้แต่ไม่มาไง
<laughs>
อ่าขอถ่ายนะครับขอเปิดไฟ
ว้าวไฟสวยด้วย
ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่มากเลย
นี่ ประมาณฝ่ามือ
โว้
โอ้
ฝ่ามือตัวใหญ่ตัวใหญ่ไฟสวยไฟสวยเลย
นี่ตัวที่ห้าเนาะ
หกครับ
หกแล้ว
ตัวที่หกแล้ว
นี่นะครับตัวที่เจ็ดมาแล้ว
ตัวที่เจ็ดมาแล้ว
นี่
โอเค
ไซส์นี้ซาซิมิสามร้อย
<laughs> ปล่อยได้เลยนะคะ อ่าโอเคน้องโยนก่อน
ไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเราหากันต่อ นี่ครับมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ แปด
แปด อ่า
นั่นส่องไฟตรงนั้นไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นน้ำยังดำอยู่น้ำมันดำอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังยังใส
<laughs> นี่
เฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้หมึกช็อตได้
ได้
ตัวนี้ได้ เดี๋ยวเล่นหมึกช็อตดีกว่า นี่นะครับหมึก ที่เราตกได้ในวันนี้ผลประกอบการทั้งหมดเก้าตัว กับค่าเรือ ลากหมึกหนึ่งพันเนาะ
หนึ่งพัน
เออ ก็แต่วันนี้มันไม่มันไม่สวยนะสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจ
ก็
ใช่แต่ก็ถือว่าได้แค่นี้ถือว่าโอเคนะ
ใช่ อันนี้ถือแก้วเตรียมจะทำ เอ่ออันนี้คือวาซาบิ
เออ
เตรียมจะ
หอมช็อตวาซาบิ
ช็อตวาซาบิเราไม่มีซีฟู้ดนะ <laughs> นี่นะครับ หมึกหอม
อุ๊ย
อุ้ยหมึกหอมช็อตแต่ว่าไม่มีซีฟู้ดนะ
เอา หอมช็อตวาซาบิไม่ใช่ช็อตซีฟู้ด
ซีฟู้ด เดี๋ยวซีฟู้ดไปกินมันบกหรอ
อืม
ให้เจมันเป็นกระเทยแล้ว
โอ้โห แต่มันใหญ่จังเลยอะ
เดินน่าจะกินวะ
เป็นไง
อืม
มีผลนะดิ
อร่อยไหม พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเค็ม
เค็ม
อ่ะ
นี่ครับ อันนี้ หมึกหอมช็อต แต่น้องสลบไปได้แป๊บหนึ่งแล้วนะ
ไม่แต่น้องยังเต้นอยู่นะดู
นี่ น้องยังวิบวับวิบวับอยู่
นี่ไงยังวิบวับอยู่เลยถ้าดูดีๆ
อืม แต่น้องจะเหนื่อยหน่อย
อืม
อันนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดละ
มาที่รถแล้ว
อืม เอาครับใส่ปากหนวดดูดครับนี่นี่ หนวดยังดูดดึบๆอยู่เลยนะ แสงวิบวับวิบวับนี่เห็นไหม
ใช่
เห็นเห็นไหมวิบวับเลย อืมนี่ครับ อ่ะ อืม ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย เมื่อกี้มันเค็ม เพราะมันไปเจอวาซาบิกับไอ้ไอ้เนี่ย โชยุด้วยไงแต่น้ำทะเลมันยิ่งเค็มหนัก อืม อันนี้มันความเค็มของน้ำทะเลมันมาตัดกับซีฟู้ดแล้วมันโอเคกว่า
อืม
ดีกว่ากินกับวาซาบิ
ซดน้ำตามไป
ไปครับงั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
โอเค
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าถูกใจก็
อย่าลืมกด
ฝากกดแชร์กด subscribe
ใช่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ใช่ ครับไป อันนี้เราเดินทางมาถึงบ้านแล้วขับรถมาสามชั่วโมงกว่าก็ยังโอเคอยู่นะ หมึกยังสวยอยู่สี แสงยังวิบวับวิบวับอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม นี่วิบวับอยู่เลย นี่คือผลประกอบการ ถ้า หมดนี่กินซาซิมิ พันหนึ่ง เกินคุ้มเพราะตัวนี้ก็ตัวเดียวก็น่าจะห้าร้อยแล้ว นะ นี่อีก